สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้พบกับครูแอ๋วในหน่วยการเรียนรู้ เทคโนโลยีและการสื่อสาร ดี แอล ที วี ค่ะ ครูก็จะพาเด็กๆไปดูนะคะว่าการสื่อสารคืออะไร และวิธีการสื่อสารเครื่องมือในการสื่อสารมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ความหมายของการสื่อสารคือ การถ่ายทอดข้อมูล ข่าวสาร ความรู้ ประสบการณ์ ความรู้สึก ความคิดเห็น จากผู้ส่งไปยังผู้รับนั่นเองค่ะ
การสื่อสารประกอบด้วย ผู้รับสารและผู้ส่งสาร เช่น มีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟัง และผู้พูดก็ต้องเป็นผู้พูดที่ดี ผู้ฟังก็ต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะ และเมื่อเราต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ เราก็จะมีเครื่องมือที่จะช่วย กระจายเสียงให้เสียงดังขึ้นนะคะ อย่างเช่นโทรโข่ง ไมโครโฟนนะคะ เพราะว่าเวลาเราพูดต่อหน้าคนเยอะๆ จะได้ได้ยินกันทั่วๆนะคะ และนอกจากนั้นการสื่อสารก็ยังมีในรูปแบบของจดหมายนะคะ จดหมายก็จะมีซองจดหมาย เนื้อจดหมาย แล้วก็ต้องติดสแตมป์ที่หน้าซองด้วยนะคะ เด็กๆเคยเห็นซองจดหมายไหมคะ ลักษณะของซองจดหมาย ด้านหน้าก็จะมีช่องใส่จดหมาย แล้วก็มีแถบกาวไว้สำหรับปิดผนึกด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีชื่อและก็ที่อยู่ผู้รับผู้ส่ง แล้วก็มีสแตมป์นะคะ ต้องติดสแตมป์ด้วยที่มุมขวาของซองจดหมายนะคะ จากนั้นการเดินทางหรือว่าการขนส่งของจดหมายก็จะมีสามทางด้วยกัน คือทางรถ ทางเครื่องบิน แล้วก็ทางเรือค่ะ แต่ส่วนมากก็จะทางรถแล้วก็ทางเครื่องบินซะมากกว่านะคะ แล้วก็คนที่ทำหน้าที่ส่งจดหมายให้เราก็เรียกว่าบุรุษไปรษณีย์นะคะ เขาก็จะรับจดหมายมา แล้วก็นำจดหมายไปส่งให้กับผู้รับนั่นเอง เทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีคอมพิวเตอร์ค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คอมพิวเตอร์มีหลายรูปแบบ ทั้งแบบเป็นแบบพกพา เขาเรียก เราเรียกว่าโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็แบบตั้งโต๊ะด้วย
และการสื่อสารที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ โทรศัพท์ค่ะ เทคโนโลยีที่จะช่วยให้เราสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลได้ สมัยก่อนโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าโทรศัพท์บ้าน และทุกวันนี้ปัจจุบันก็คือเป็นแบบนี้หรือว่าโทรศัพท์มือถือ ซึ่งทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ แล้วก็มีสามารถใช้สื่อโซเชียลมีเดียได้นะคะ โทรศัพท์เนี่ยก็คือสามารถสื่อสารได้ด้วยการ เสียงเดินทางผ่านคลื่นความถี่นั่นเองนะคะ แล้วก็เด็กๆเวลาใช้โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็ ไม่ควรจะใช้ หรือว่าเล่นในระยะเวลาที่นานเกินไปนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีกับสายตานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจหรือเปล่าคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ให้คุณพ่อคุณแม่สอบถามเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเราได้นะคะ และไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารนะคะ ก็จะมีทั้งด้านดีและไม่ดี เด็กๆควรใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในการดูแลของคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ และสำหรับวันนี้ครูแอ๋วต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย